ใครจะดีเนาะ
หายป๋อมหายป๋อมนะจ๊ะ
ปันตกลงสัก
อ้าวตาดีได้ตาลายเสียนะจ๊ะ ลงอ้าว
เขย่าก่อนแน่เหอะเต็งซี่แล้วเนี่ย
<laughs> ลงมาสั่นอะไรก็ยาวอยู่
เขย่าก่อน
อ้าวสั่นเอา
ไปขายหน้าก่อนเลยแล้ว
เอา บาย
ว่าอย่างเกะ
เต็งซีอีกเกียแน่
สาม
เก็บทองอีเดียตัน เช็คของหน้ามาเลยบัด
ให้ถูกถูกน้อยยังมาขืนเลย มันอยู่แต่ซ้ำนี่เลย ตายอาหารอาหารอยู่ มีอยู่บ่หามือ
จ้ะ
อายุเสียนบ่
อันนี้ซีตามเลย
สีตามมันบ่
อืม
เอาเฉลย จ้าเอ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 จ้าเจจ้าจ้าจ้ากินนะจ้า
อุ้ย
โอ้สามกับบ่มี
ปอกจ้าปอก
กักสี่สองแล้วก็เลี้ยว
ปอกจ้า เดี๋ยวนะไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง
ไปเราไม่ต้องให้เราออกมาเลยเจให้เราอันนอนเออ
ล็อกข้างนอกไว้เลยนะเจ๊
เปิดได้ค่อยแน่เปิดได้ค่อยแน่ปัจจุบันเลย
เออ
เจ๊เปิดเปิดได้ค่อยได้เจ๊
ไม่ต้องเปิดให้ออกมาเลยเด้อ
กดรีโมทไปเลยไปซื้อไม่ต้องออกมา
อืม
กดรีโมทดีมือคนเลยดิ
ฟังฟังฟัง
<laughs> คนนี้ เจ้าว่าโง่เลย
เออ
ลงเยอะได้เยอะลงน้อยได้น้อย
คนรีโมทดังงับมือเจ้าของ
ไม่ลงไม่ได้เลย ว่ากันมีเงินหลายคนละกับปีไง
เบิดแล้วตัวนี้
เออ
สมัยกูมือนี่มีแต่ผู้หญิงแต่มีเงิน
กระเป๋าแวนแฟนทิ้งเราเสมอเนี่ย
อืม เออเจเจก็มีเงินแล้วเจ
เจก็มีอันเสือฝรั่งเนาะ
อืม
อ้าลงมา
มันก็มีเงินนะ
บอกไปว่าสิเต็มจุกพึ่งอยู่นี่
ลงเอารถนี่คันหาหมื่นหาหมื่น
กันไว้ก่อน
ปอกหลายตาแล้วบ่ ย่านดอก
มาถึงเอามากันไว้ที่
หายปลอมแล้วเปิดออกมา
หก
ตองเอี่ยว
เอาหกที่เสือ
กันไว้ เบิ้ง
เจ๊จะเปิดให้มันมีอย่างในเจ๊
จังหวะ
อ่ะมีจังไหนเนาะคนเขย่าดี
พูดนะสองหลายฮัก
เอาไปที่นี่
เรียบร้อยคนเขย่าดีจะมีหย
สี่สาม
สี่สามก็เสีย
ัง
หกใบ
สะ โอ้ย
บอกแล้ว
กระเต็งสาม
นะจ๊ะนะจ๊ะหายเกลี้ยงจ้า ติงสามเท่าไหร่จ้ะ
สิบใบ
สิบใบเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
จ่ายเจ๊จ่ายมัวแต่เล่นโทรศัพท์เวลาคันได้จ่ายน่ะ
สองหมื่นจ้า
อุตส่าห์พาลงตะลุมและเจยังบ่เอาขึ้นเทิงอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เอาไหมเอาไหม
ทำไมไม่เหมาขึ้นมาข้างบน
สิบ สองสามสี่ห้าหก
อืม
อืม
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยังบ่ทันได้โหด
กะยานเสียเงินนี่ล่ะเนาะเจ
<laughs> เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเจ๊ก็โหดเลยนะเจ๊เนาะ
เดี๋ยวโหดมาได้ บ้านนั้นได้เงิน
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อฟังฟังฟังสิเว้าให้ฟัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
บอกเลยต้องใส่อะไรเจ้ามือ
สี่ห้าหก
เจรีดฟังหน่อยเจ
แปดเก้าสิบสิได้หยาบหกโลดนี่ อ้าวหก หก ส่วนมากไฮโลตัวนี้บ่มีค่อยออกหกหา มันออกออกสี่ห้าหกโลด นี่
อุ้ย เรียกว่าจังไดข่อยก็งงนำเจ้า
บอกว่ามันสิมีหกห้าสามหกห้าสองสิมันสิบ่มี
เอาบ่ <laughs> ไอ้รถตัวนี้มันมีหกหา
ถ้ามันมามันก็มาเต็มโลดจังมาจังมา
อืม
อืม
อ่ะแล้วแต่เจ้ามัก
กันไปก่อนค้างบ่มี
อืม
สองอย่าง
ที่ส่วนก็เอาเนาะ
ไปสู้ก็เอา เอาไปใส่ใส่ที่
สู้ตัวนี้แล้วจะออกเป่า
สามสี่หั่นดิ
หกสี่สอง
สาม <laughs> เป่าสาม
สองก็เอาไปละ
ดีหกสอง
หกสองเอาไปจะได้
ลงหกสอง
พอแล้ว
อ่ะเบิ้งมาเท่านี้
เจให้เปิดเอง ลายตาละเจ้า
ลายตาจะแปลเลยเต้เต้
เกี่ยงตับ
หกสอง
หก
อีกแล้ว
ละเจหกสี่สอง
สองแล้วเจ๊
นั่น
อีหลี
หกสี่สอง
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 หักบอกก็ยังบอกแล
ได้สี่สอ้ง
ว
โอ้ยให้ข้าบอกได้เด้อ
อันนี้เนี่ยไป
อืม
ขึ้นไป
ก็บอกแล้วว่ามาเต็มเลย
หกสามกิน ห้าสี่กินเต็งห้ากิน
ได้สี่สอง
ใส่หกสองให้เจบ่สั่น
กิน กิน
อืม
หาหาตัวสิลงสอง
กิน
เออ
สองสินะบ่รู้เห็น
เต็งหกนะ
เราอ่านห้าสี่สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเต็งหก
เจโหด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ที่ลง สามต่ำเหรอ
ฮะ
สามสี่สิบ
ที่ลงทางไหน
ไม่ใช่พี่เล่นห้าสี่สอง
ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
อ๋อ
เล่นเต็งห้าห้าสองห้าสี่สี่สองแล้วก็ไปไอ้นี่สองสามไว้แล้วเจ๊เอามาหกสองนี่
ยี่สิบไป หกสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด สองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้าสามสิบไปหกสี่ใคร
เที่ยงกันยายจะตาสวดบ่ มาเนี่ยให้
เจ
หกสอง
เจ๊ลอนดีนี่
เจ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป
เจ๊ลอนดีนี่ล่ะ มา
สี่สองของใครหนึ่งสองสามสี่
นี่
เอารูดพักกันเอาคัก
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบไป
ๆเอ
ขอบคุ้ณค่ะ
ย
มาพักลงแมนทำไม
ได้ทุนคืนเฉยๆได้นี่
จำจื้อว่า
หกสี่สองเลย
ให้จื้อ
ฮ่า
นาน
อ๋อ
นาน
แป้งแมนก็เอาไปก็นั่นล่ะ
เจไหม
โอ้ยเอาใจเนาะ
เฮ็ดจอกหรือบ่ คือสิมีหากับอันน่ะกันไปก่อน
กากเอาดอก บกล้าเต็ง
โอ้ยสิไปกากไปเกิกเอาลงมาพี่ มาต่ำเลย บัดนี้สิจ่ายเงินหรือสิได้เงิน
อืม
สิได้จ่ายหรือสิได้เงิน
จังว่าเด้อบาท
หกสาม
หกสามห้าสี่ห้าสอง เอามาใส่ผ้าปาก
อืม หกสามห้าสี่ห้าสอง
เอาเปิดเนี่ย
หกสามห้าสี่ห้าสองใส่ผ้าปาก
บอกก็บอกถูกเปิดก็เปิดให้ได้กิน
สอง หก
เออ
โอ้ยได้หกสาม
หกหกสามห้าสี่ห้าสองเลยเจเอาด้วยนะ
กักหาสี่
น้องนั้นกินหมดจ้า
เสียตัวนี้นะ
กักหาสี่สองมือ
อืม
กลางหาสี่สองหมื่น
แล้วห้าสี่ใครเอาไปก็
หกสี่สาม
เอาไปนะจ๊ะ
มาคือเก่า
ให้ได้คืนหน่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทีนะโยนหกสามใบสุดท้าย
ได้กี่ใบ
หก
อ๋อว่าได้ใบสุดท้ายเปิดปะ
ไอ้มา
สองสาม
ลงไปนี่สุดท้ายพอดี
อ๋อ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบกัก
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ว่าได้มีทุนเล่นตาหนาได้ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
ศูนย์แปด
ใช้เวลาไม่นานเพราะว่าฉันป๊อก นะจ๊ะ มันก็มัน
ก็จังส่งกระโดดโดนมาเจ๊
มันก็เลยเหมือนนานนะจ๊ะเอาดู ฟัง
อืม จะได้เจ๊เฮา
หกห้าสาม
หกห้าสาม ไป
น่ะ สำนั่นล่ะ
หกใบ
กิน
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อืม
ยี่สิบเอ็ดใบ
เจโหด
โหดอ่ะ
อ่ะเปิด
เบิ้งสิเป็น
เฉล
เออถ้าเบิ่ง
เปิดจัง
ย
เราเปิดเด้อเปลี่ยนเอือดเตือด
เปิดเปิด น่ะ
ห้าห้าสี่
ห้าห้าสี่หกสูง
ดึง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 
เนี่ยอ่ะเนี่ยเขากักหกสี่นี่ไป
อ่า
ป้า
กิน
เห็นบ่เราเปิดเอาเราบ่ได้เด้อนะ
อันนี้หกห้าสามกิน
ถ้าสี่ห้าหกก็เดี๋ยวไปเลย
ห้าสองกินนี่กิน ห้าสี่
หกใบ
หกใบนะจ๊ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป
ก็ยังยักบ่แม่นอยู่เห็นบ่
ขอบคุณค่ะ
เต็งห้า
สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบเอาไป
ขอบคุณค่ะ
โอ้ก็แทงแม่นใช่ละ อ่านึกว่าติ่งหาของเกว่าแม่นตัวนี้
เจเราบ่ปากดอกคันเราปากเราสิหัวฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยตัดก็ได้
บ่เจเนาะ
อืม
ฟัง
โอ้ยลงก่อนก่อน ลงก่อนเด้อ
เอาให้ลงให้อีกหกใบนะนะทั้งนั้น อย่าสีแย่งกัน
เจ้า เจ้าฝากให้เบิ่งให้ข้อยเด้อผู้ใดยาก
อย่าสีแย่งกันอย่าสีแย่ง
ข้อยไปฟ้องให้
เต็งสองเลย
กัน ห้าสองให้ลงอีก
เหรอเดี๋ยวก่อนนะ
เออ อย่าแย่งกัน
หาคิดก่อน
มันก็เลยไปแบบ
อ้าว เต็งห้า
ว่าตอนนี้ทุนทุนสำรองเยอะแล้ว
ไปแบบว่าเอาอะไรดี
เต็งห้า
ใจดี
สี่สองหกใบ
โอ้ย นับผิด
หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกใบ
เอานี่ดีกว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดใบ หกห้าสาม
อืม
หกห้าสอง
หกห้าสองหรือหกห้าสาม
หกห้าสอง
หกห้าสองเนาะโอเครู้เรื่อง หกห้าสองอ่ะ
ห้าสองโอ้โหจะเขาให้ลงอีกแล้วไม่ลงยังไง
ห้าสี่สอง ห้าสี่สองมันทำไมไม่ลง
ฉันถูก
เออ
ฉันถูกหมดเลย
อันนี้หกห้าสองเนาะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ด
ได้แต่เต็งสอง
ออกห้าสี่สองอืม
สิบแปดวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดหมื่นแปด
สิบแปดใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเอาไป
เอ
เต็งสอง
สิบไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เขาถือเต็มๆด้วยสองสี่ค่ะ
ใครอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่
คนสวยเหรอ คนสวยไม่รู้หรอกคนสวยเข้าห้องน้ำ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
แล้วมีตัวสองสี่นั่นอยู่บ่วะ
เต็งห้า
มีอีกบ่
โต๊ดสองสี่
นู่นพูน
เต็งห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
โต๊ดสองสี่กักสองสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
ได้ได้
เต็งห้า หนึ่งสอง
เขา
มารับ
สาม
อุตส่าห์
เมื่อไป
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบ
บอกว่าให้ลงได้อีกก็ไม่ลงไง
เอ้า
สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ห้าสี่สองเหลือบ่
อืม
ยี่สิบ
เอาไปเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
จ้า นี่คืออะไร
พระเอกอุตส่าห์ใจดีว่าห้าสองให้ลงได้อีกแล้วนะก็ไม่ลง
เก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เอาไป
นี่คืออะไร
กากสองสี่
มาบนที่หลังไม่ได้นะ
อืม
นี่สองสี่เอา
หนึ่งสอง
เสียดายไหม
ไปอีก
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสอง
เอาบ่ได้ลงสิ
บอ
อยากมันบอก
สิบสามสิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ไม่หรอก
ไม่อยากไม่อยากเอาเปรียบจะมือติ
เจ็ดสิบ แปดสิบเก้าสามสิบ
เออ
เอาไปนี่
อะไรสี่สอง
สี่สอง
ขอบคุณจ้า
สามีโปรโมชั่นให้แล้วไม่ยอมเอา
เป็นมือแม่นาคเด็กก็เด็กก็เด็ก
เอาฟัง
ไปทางไหนเนาะอันนี้
กดได้เยอะอัน
หกสามไหมคะ
ใบสี่สองเด้อ
เออ
เต็งหกก็เต็งหาเลย อืม
สิเรียนนี้ไหมเนี่ย หกสี่เอี่ยว หกสี่เอี่ยวได้จะมึง
หกสี่เอาไปใส่สี่ห้าหก
อืม อืม
ให้มันเรียบร้อย อืม
เย็นเถอะ
หมดแล้วนะ
เบิดแล้วก็ชม
เราเปิดดูดิ แป้นนี่จะอะไร
โอ
แป้นอื่ดตื่นอีดี
ยได้สองสาม
หนึ่งสองสาม
หกสี่เอี่ยวอีก
เราอ่านเป็น
แนมอยู่นี่แนมอยู่
แนมอยู่แนมเบิงแนมเบิง
อ่านหกสองสาม
ยามสุมเจ้าได้ข่อยก็เสียยามสุมเจ้าเสีย
หกสามสอง
เลยได้แต่สองสาม
ข่อยก็ได
อย่างนี้อย่างได้
้
หกใบ
หกใบนะ
แนมเบิ่งซื้อ กินยาดีกู
หนึ่ง
กินอีกแล้ว
กินยาอีกแล้ว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบ
โอ้
ไปรับยาซองสาม
ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
รับยาก่อนนะ
อืม
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบโอ้คือทงแทงแม่นเถอะทางนี้นะ
พูดตาหย่อน
ป้าติโ
อยู่ในตู้เขามี
เอ
ถ
แต่ยาดิ
้ย
เจ๊ได้กินยาแล้วบัดนี้ อ๋อฟัง
ตัวได้ดีนอ
อืมตัดจมูก
ไปเอาแบบเดียว ให้แล้วแต่สิแล่นหาเอา
เปิดอันนี้นะ เปิดยากดี
โอ้ยอย่างนี้ก็เปาะเดียวอย่างนี้ก็เปาะเดียว
ไปบอกในมือ
อืม
ต้องใช้มือบอกแข็งเนาะ หรือจังไรบุ
มืออ่อนนะเสียอะไร เป็นตำบ่
จะอีหยังสันบอก แทงไปสันอ่ะ ห้าสี่สองนี่แหละ
โอ้เขายอมมาแล้วหาสี่สองเสียอะไร
โอ้ย กันมาสี่อย่าง
กี่ใบแล้วเนี่ย
อะไร
ที่เยอะแยะขนาดกัน
เต็ม ขอจะมือแต่ละลงน้ำบ่สั่งไว้บ้อง
บอบอถามเฉย
ลงเลย
เอ๊ะเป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 ๊ะ
ๆสี่สอง
สามต่ำสิบห้าใบเต็งต่ำยี่สิบใบ
สี่สาม ฮ่าฮ่าฮ่าสี่สามสี่
เต็งสี่
สี่เอียว
สอง
บ่ลิ้นยามอันนี้มันลูกมันพลิกเด้เนี่ยเจ้ามาตูดเฮ็ดหยังเจ้าเปิดเจ้าก็เปิดซื่อๆแล้วเดี๋ยวข้อยจะตูดไปให้กล้องเบิ่งดอกเจ้า
มือนี้บุมีแนวบ่โอ้ยจ้าจ้าจ้าอย่าบอกมา
เอ้า บ่แม่นเจ้าเจ้าเปิดจั่งซี้ลูกอยู่ทางหลังเจ้าตูดไปจั่งซี้
คอยก็บ้านหมูพี่ก็จะตูดมา
ข้อยเห็นเจ้าตูดเอาหั่นน่ะ
สี่ตามมาไปเลยเด้อเอามาเต็งสี่
เต็งต่ำเอาไปเลยเด้อเต็งสี่
ห้าสี่สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบ
ออกดีเนาะ
อืม
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ได้ไหม
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
ได้ดีได้สี่สองกับสี่สามนี่
เต็งสี่
มาพี่โหลดเต็งสี่เอาไปเต็ง
เอาไปเลยด่วน
อืม
สูดมาบาทหนึ่งก็ได้กินเด้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ไปรับยาสองสามมา ไปรับยาสองสามมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป สี่สาม
หกใบ
ดูเดียวก็พอแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปด
ว่าเรือสี่เรือแปดอ่ะ โอ้
ยี่สิบเก้าสามสิบไป สี่สองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เพื่อนนั้นละสี่สองก็ได้
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป
สิบห้าใบ
สามสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้า
เท่าไหร่
สิบห้าใบ
หมื่นแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป
โอ้ โอเค
ฟัง
เอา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 
<laughs> คือมาซาสู้ซาสาย
มันก็สิอยากไปก่อนนะก็ต้องได้หายไป
หกสี่สามบ่ เดี๋ยว
อืม มีตัวไหน
มันน่าต้องผิด
เอ้อ มันหา
ย้ำเพื่อความมัน
มันหารับผิดบ่
ย้ำเพื่อความถูกต้อง
เปิดมีด ไป
หกสองสอง
หกสองสอง
ตอนนี้ว่าสิแจ้งหกสี่สองเด้อพอดีหนูว่าว่าก่อนก็เลยว่าไปน้ำมือเลย
หมื่นหนึ่งวะเอาเบิ่งดู
จ้า อันนี้หกใบ
เขาขาดไปได้นั่นหกสี่สอง
หกสี่สาม
หกสี่สามมันหกสี่สองนี่บ่
หนึ่งสองสาม
หกสี่สองก็บอกจะมือไปแล้ว
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
บ่
อืม
เก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสามสิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
แบบนี้มันหกสี่สาม
อ่า
เป็นลงแม่นเนาะ